อะไรมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการใช้ชีวิตหรือในแง่ของความสัมพันธ์นะครับ อาจจะเป็นความสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบนะครับ วันนี้เราน่าจะได้เรียนรู้มิติของความรักที่หลากหลายสีสันมากๆเลยอนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อชัยนะครับ ก็เป็นหัวหน้าผู้ก่อการกลุ่มจิตอาสา ICU นะครับ เราทำงานตรงนี้มาปีนี้ปีที่ 11 แล้วนะครับ สร้าง สมาชิก
เนี่ยไปวางไว้ที่โต๊ะให้พ่อกับลูก คุณธรก็บอกว่าขอให้เห็นปีนี้ปีเดียวนะ
อ๋อ
คุณธรเนี่ยถูกแม่ทัพดอกไม้เนี่ยแอนตี้ เพราะคุณธรบอกว่า วาเลนไทน์ไม่ใช่ประเพณีของไทยนะคะแล้วก็ดอกไม้เนี่ย
อืม
ราคาเท่านี้วันนี้ทำไมมันขึ้นเป็นหลายเท่าอย่างนี้ ไม่น่าซื้อหรอกนะคะบางลำพูเลยค่อนข้างแอนตี้คุณธรเรื่องวันวาเลนไทน์ แต่ว่าตัวเองก็ได้รับนะคะทางไลน์เนี่ยค่ะเพราะว่า วันวาเลนไทน์มันไม่ใช่เฉพาะคู่รักสามีภรรยา พี่น้องก็ได้นะเพื่อนฝูงก็ได้เพราะฉะนั้นวันวาเลนไทน์เนี่ยมันกว้างอ่ะ
ครับ
เราอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องของความรักหนุ่มสาวอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าท้อง สะโพก และต้นขา ถ้าเผลอเกร็ง ชวนเขาพักผ่อน
เรียกหมดแล้วนะคะแต่เราจะอยู่ในนั้น
อุ้ยโอ้
เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่อง
โอ้โห
เลยเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเราต้องใช้ QR code ตื้อออกไปนะคะ เข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ
โอ้ยใกล้แล้ว
ทันแล้วเนี่ย ตาจ๋ายายจ๋า
โอ้ย โอ้ยเก่งมาก
ค่ะ
คิดว่าตอนนี้เยี่ยมมากๆนะคะสนุกกันไหมคะนี่ดูนะคะผู้ท้าชิงของเราแต่ละคน
สนุกค่ะ คิดว่าเหมือน6
โอเค
ขวบแล้วค่ะ6-7 ขวบค่ะ
คุณแม่ลำไยอายุเท่าไหร่นะคะ
อ้าว ลองเลยค่ะ ให้อยู่บนเส้นให้อยู่บนเส้น
โอ้ยากนะ
โอ้ยใกล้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 ๆนะคะ โอ้ อ๋อ โอ้ย โอ้
ขณะที่ทุกคนกำลังเพลินอยู่กับการเล่นใครช่วยสำรวจโทรศัพท์ด้วยค่ะ
ย
ช่วยสำรวจโทรศัพท์ในกระเป๋ารู้สึกว่าเราเจอโทรศัพท์หนึ่งเครื่องค่ะ ทุกคนลองดูกระเป๋านะคะใครลืมโทรศัพท์ไว้ค่ะ
โอ้ หมดแล้วอ่ะดูนะคะ
แดง
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวจะแก้มือไหมคะ
เครื่องค่ะ
แก้ค่ะแก้มืออีก 5 รอบค่ะ
สีน้ำเงินจะแก้มือ โอเค